Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมคะวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะนี่คือมีพี่ๆมาอยู่ด้วยนะคะแบบเป็นบรรยากาศของเทศกาลที่มีความสุขที่สุดในรอบปีเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะพบกับโรสค่ะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบค่ะเราอยู่กันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะกับงาน Central Let's Celebrate สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะวันนี้คือ มีความตื่นเต้นมากๆทุกคนจะตื่นเต้นเหมือนเราไหมแต่เราตื่นเต้นจริงๆค่ะคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะคะเราจะไปถามเหล่าเซเลบกันค่ะว่าเจอบรรยากาศแบบม้าหมุนอย่างนี้แล้วเนี่ยเครื่องเล่นไหนที่เขาชอบเล่นมากที่สุดและอันไหนที่หวาดเสียวที่เคยเล่นแล้วไม่อยากเล่นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมยังไงเนี่ยเดี๋ยวขอตัวไปเล่นม้าหมุนข้างหลังก่อนนะคะ
เชิญตามสบายเลยครับก็ขอให้ happy happy กันทุกๆคนนะครับ
ถ้าพูดถึงเครื่องเล่นที่เราชอบเล่นมากที่สุดเวลาเข้าไปในสวนสนุก
ดูอาจจะไม่เข้ากับหน้าตานะคะแต่ชอบรถไฟเหาะมากมันตื่นเต้นดีแล้วชอบจังหวะที่มันขึ้นไปสูงๆแล้วก็เหวี่ยงลงมาฟู
อืม
ไส้หายไปไหนไม่รู้
เคยมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันไหมคะ
เคยมีส่วนสวนน้ำไปเล่นสวนน้ำกับเพื่อนแต่ทีนี้มันไอ้สไลเดอร์สูงๆใช่ไหม
ยังไม่ทันเล่าเลยขำแล้วคุณผู้ชม
แล้วก็ คือจริงๆมันไม่ควรขำนะมันเป็นเรื่องแบบว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันจริงๆคือเราก็แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปเล่นดีกว่าสักพักเราเห็นฝรั่งอ่ะกำลังสไลด์มาแล้วเขาก็สไลด์ออกจากสไลเดอร์ไปเลยลอยออกไปอ่ะแล้วเราก็แบบเฮ้ย แล้วก็เขาตกลงมา ก็คืออุบัติเหตุเลยค่ะ
แต่สำหรับสาวหญิงนางนี้ล่ะสิ่งที่นาง love ที่สุดเวลาไปสวนสนุกนั้นก็คือ
เป็นคนที่ชอบไปสวนสนุกมากคือชอบดูขบวนพาเหรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบไป อืม
ไปแล้วรู้สึกว่าแบบเรากลับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
แล้วถ้าให้เลือกหนึ่งเครื่องเล่นเราชอบเครื่องเล่นไหนมากที่สุดคะ
ค่ะ ก็คงอย่างนี้มั้ง merry go round อย่างเงี้ย
ม้าหมุนคุณหญิงเราไปทดสอบกันหน่อยดีกว่าไหนๆม้าหมุนอยู่ตรงนี้แล้วอยากรู้ว่าถ้าสวยๆอย่างนี้คือต้องโยกม้าหมุนอย่างไรเชิญเลยค่ะ
แตะแตะ
แต่เฉยๆอะคุณผู้ชม
แค่แตะแค่จับแล้วก็ยังดีแหละแต่ถ้าจะให้ดียิ่งกว่าล่ะช่วงหน้าเราก็ต้องตามไปดูเครื่องเล่นที่ชีชีเหล่านี้ล่ะชอบเป็นที่สุด
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้ยคุณผู้ชมคะสนุกมากๆเลยค่ะวันนี้อยู่บนม้าหมุนนะคะก็คืออลังการมากๆเลยค่ะอันนี้มันอาจจะหวาดเสียวไม่พอเดี๋ยวขอกลับไปเล่นรถบัมป์แถวบ้านดีกว่าค่ะแต่ยังไงเนี่ยเราไปถามเหล่าเซเลบกันต่อดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่องเล่นเนี่ยยังไงกันบ้างแล้วหวาดเสียวแค่ไหนเดี๋ยวไปถามกันต่อดีกว่าค่ะ
มากันที่สาวแพรกันก่อนเลย
ถ้าแบบพูดถึงสวนสนุกคือเวลาเข้าไปในสวนสนุกเนี่ยเราชอบเครื่องเล่นไหนมากที่สุดคะ
มาหมุนมาหมุน
เจอม้าหมุนเราต้องนั่งตัวไหนสมมติไปดิสนีย์
ตัวการ์ตูนน่ะนึกไม่ออกอะแต่ว่ามันต้องเป็นม้านั่งนิดนึงปะ
มีความแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กอ่าคุณแพรเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมว่าแบบเครื่องเล่นไหนที่เราเล่นแล้วโอ้ตื่นเต้นมากเลยแบบหวาดเสียวที่สุด
น่ารักน่ารักปุ๊กปิ๊กเป็นเจ้าหญิง ก็น่าจะเป็นแบบรถไฟเหาะที่ตีลังกาโดนเพื่อนหลอกไปต่อคิวพอรู้ตัวว่าเป็นเครื่องอะไรก็คือหน้าซีดไปแล้วถอยหลังกลับมาไม่ได้แล้วแล้วสุดท้ายแบบโกรธเพื่อนโกรธไปอีกนานแล้วก็ไม่เล่นอีกเลยกรีดลั่นแบบไม่ไม่ไม่แคร์สื่อแล้วนะจุดนั้นกรีดแบบเต็มเสียงอะ
แล้วสาวพัดนางนี้ล่ะครับเครื่องเล่นที่นางชอบที่สุดน่ะจะเป็นอะไรไปฟังกั น
เวลาเราไปเที่ยวสวนสนุกอย่างเงี้ยเครื่องเล่นไหนที่เราเห็นแล้วแบบตื่นเต้นอยากเล่นมาก
พีคที่สุดที่เคยเล่นใช่ไหมคะ อยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ ก็คือมันสูงมากแล้วก็การทรงตัวมันอะคือมันไม่ได้อยู่ในในแนวตรงค่ะ มันคือให้เราอะนอนลงคว่ำลง roller coaster สนุกมากค่ะหวาดเสียวมาก แต่คิดว่าตอนนี้ไม่ไม่ไม่ได้เอาแล้วนะคะ
ๆ ไม่เล่นแล้วประสบการณ์ไม่คาดฝันเคยมีบ้างไหมคะ
มีอันนึงที่มันจะดูแบบว่าเด็กมาก baby มาก มันจะเป็นเหมือนชิงช้าใช่ไหมคะ แล้วก็กลมๆ ให้ให้คนนั่งอะค่ะ ตอนนั้นไปเล่นที่โคเปนเฮเกนค่ะ เราก็รู้สึกว่า จิบจอยอะเราขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ หิมะมันลงหนักอะค่ะ แล้วลมมันแรงมาก มันหมุนไวมากค่ะ แล้วมันไม่ได้หมุนในองศาที่มันควรจะหมุนด้วย นั่นคือกลัวที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ
รอดมาได้ก็บุญขอแล้วนะครับเนี่ย
Bangkok Gossip กระซิบ